สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องหมดสุภูสุพนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ดำแน่พี่น้องเอ้ยเหือก็ออกหลายแน่เด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตขออภัยหลายๆพี่น้อง หน้าตาบ่หล่อปานใดปานนี้เนาะ ก็มื้อนี้ เบาลีอันไปซื้อลักหัวพี่น้องชื่ออยู่สวนเขาเจ้าเขาตัดกองไว้นะ ลักอันน้อยก็ ห้าพัน ลักใหญ่ก็ สิบพันนั่นแหละ ก็ตามขนาดมันเนาะพี่น้องก็ซื้ออยู่ห้าสิบลักเบิดเงินก็สี่แสนเนาะ เดี๋ยวเบาลีสิ ลงไปรีวิวให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮา ลำบากอะไรบ่มีลักหัวบ่มีเฮาหัวนะ อันรับแรกนะคันบ่มีหัวนะมันบ่ฮู้เขตฮู้แดนเจ้าของลุงนะเราบ่ฮู้เด้พี่น้องเนาะ สำหรับว่า อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะบางเทื่อก็ เฮาเอาไปแล้วนี่ เฮาก็สิให้เราฟังเอง คอยฟังกับเมียเรานะเพราะว่าเราก็ มีแต่งัวตัวเดียวให้เลี้ยงแล้วสิให้เราไปส่งงัวแล้วตอนนี้ แล้วก็สิให้เราฟังเองแล้วจังสิวางแผนอีกทีพี่น้องเอ้ยว่าสิเอาจะได้เนาะ ให้เราฟังเองนั่นแหละพี่น้อง ดีแล้วให้เราฟังเองเพราะว่างบประมาณแต่ละอันเราก็ต้องประหยัดใช้ประหยัดจ่ายเพื่อ เพราะว่ายังภารกิจหลายภารกิจเด้เฮ็ดห้องน้ำพร้อมเนาะแล้วก็ อย่างว่าเฮือนครัวก็ยังบ่ได้ห้องน้ำก็ยังบ่ได้ แต่ว่าก็ทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ทั้งแม่เพิ่นก็สิเฮ็ดให้อยู่พี่น้องแต่ว่าต้องตามขั้นตามตอนเนาะพี่น้องนะ มื้อนี้เบาลี่ก็ไปแบกลักหัวได้มื้อนี้ แบกลักหัวกับเจ้าของอันลักหัวได้แหละ เพราะว่าเพิ่นมีคนเดียวเนาะไปแบกลักหัวห้าสิบลักอ่ะคันสิให้เพิ่นแบกผู้เดียวก็สิแรงน้ำใจโพดว่า <laughs> ก็เลยแบกถ้อยเพิ่นเลยได้จนหน้าดำหน้าแหล่บ่นี่นะมันแดดใหม่พี่น้องเอ้ยสู้ขนาดได้เบาอีหลีนี่นะสู้แบบ ก็อยากสู้แหละให้เราผ่านพ้นความทุกข์ความยากไปได้เนาะพี่น้องเนาะแก้ไปแล้วนี่ มื้ออื่นสิ มื้อนี้นะโทรอันคนเจาะน้ำแล้วช่างเจาะน้ำแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันว่างมื้อนี้นะฟังเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยฟังเบิ่งมื้ออื่น แต่ว่ามื้อนี้นี่สิเอาลักหัวไปให้เรา สิคนลงไว้ให้เราอยากฟังยามใดก็ฟังพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ฟ้าวเฮ็ดแต่ละอย่างแต่ละอย่างตามขั้นตามตอนเนาะพี่น้องคันบ่เฮ็ดหยังก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย บางสิ่งบางอย่างที่เราเฮ็ดได้เบาอีหลีก็อยากให้เราเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าทุกคนน่ะนะต้องได้พึ่งพาตัวเองพี่น้องเอ้ย ยืมว่าง่ายๆก็ยืมแข้งหมู่ย่างนี่ แนวใดก็บ่มั่นคงซำย่างด้วยตัวเองดอกพี่น้องเนาะ เผยว่าความซื่อซะ โอ้พี่น้องเอ้ยลักหัวก็มีลักใหญ่ลักน้อยตามภาษาเลยพี่น้อง ตีรถเบาอีหลีจนแปะโอ้ ลักหัวบักหลายๆปานเนี้ย ไม่จิกไม่หั่งไม่ปนกัน แต่ว่ามันบ่แม่นไม้แก่นได้พี่น้องเอ้ยคันไม้แก่นก็ลักก็หกเจ็ดสิบพัน สามสี่สิบพัน นี่จะเป็นไม้ละขั้ว หลังใหญ่แบบนี้ก็ประมาณสิบพันเนี่ยตัวน้อยเนี่ยห้าพันหกพันเจ็ดพัน แต่ว่าบ่เกินสิบพัน แต่ว่าเรื่องเอาผสมกันพี่น้องเนาะ ลักใหญ่หลายก็เบาหลีก็แบกบ่ได้ได้ เบาหลีแบกบ่ได้ค่ะลักใหญ่หลายนะบ่แม่นดอกว่าบ่อยากได้นะอยากได้อยู่ลักใหญ่แต่ว่าแบกบ่ได้ เมื่อยหลายนะพี่น้องเนาะก็ บัดไปนี่จักบ่ฮู้ว่าไปจะคนซอยแน่นี่นะ ก็มีลุงวันไซอะไรเราถ่าคนอยู่แต่ว่าก็ สำเล่าแล้วเนาะพี่น้องขนาด ข้าวสารเบาหลียังแบกนะยังเป็นคนแบกให้ ก็เป็นกำลังใจให้เบาหลีชูเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อแล้วจะไปมั่งเฮือนเราพอเอารถไปแล้วเอาก้อนตีเอาอย่างไปมั่งเฮือนเราจะได้มั่งกับเราสองคนแล้ว เบาหลีอยากเฮ็ดให้ลุงวันไซนี่ดีขึ้นก่อนก่อนสิหาช่วยเหลือ คนต่อๆไปกับพี่น้องเอ้ยก็ กระจายกันช่วยแหละเบาหลีรับผิดชอบตัวนี้ผู้อื่นก็รับผิดชอบตัวไม่ว่าซั่นซะเนาะ โอเคพี่น้องไปเดี๋ยวเราจะไปกันเลยพี่น้องเนาะนี่นะ ไปว่างวัดคนละขวดซอยนี่เด้อพี่น้องเด้อ แน่ตีรถจนแวบ มันหนักแหง ละขวดเนี่ย แบกมาแต่สวน เขากองไว้ ท่าน บ่แบกก็บ่ได้ละขวดยังหายากท่านตัวมือนี่นะพี่น้อง หายากแล้วก็ถ้าเป็นลักพวกไม้แดงไม้หยังก็ลักละสาวพันนะ มันบทธรรมดาเด็กกับมือนี่เนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ เบาหลีอาจจะบ่ได้เว้าอันอ่อนว่าหวานดอกเว้า ธรรมชาติ ว่าธรรมชาติแน่นิดนึง โอ้เครื่องของกัน รถเบาหลีกันนี่ นักแล้วมันแหนบมันต่ำ ว่าจะไปเสริมแหนบมัน ทั้งหน้านี่นะทั้งซุกมันนี่มันต่ำเลยล่ะมันสิ จำตีนมันจุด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 นะมันเสียงมันห้องนะ กระยามันพี่น้องคอยไปเนาะคอยไปแหละมาผู้เดียวคือเก่ามานี่เดินเดียวอีกแล้วพี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจะออกไปแล้วก็ขนเครื่องลงแล้วก็เสียรถไปเติมน้ำมันแล้วก็ สิไปมั่งเฮือนบัดนี้ โอเคไปพี่น้องไปไปกันเลยเนาะ
มันมันมันเจือนบ่เพิ่นว่า
กันเจือนคอยซื้อมาอยู่กันเจือนมีกันเจือนคอยซื้อ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ ฮอดแล้วเดี๋ยวให้ลุงมาใส่หนึ่งเสือหนึ่งแซ่ก่อนนี่เด้ เอาสบายดีนันตี้แม่ตุ
สบายด
โอ้
ี
เบิ่งคอยแบกขึ้นผู้เดียวฮะ
ป้าเก่งดีเนาะเนี่ย
เก่งไอ้เสือจนเก่าเบิดนี่เหือกันหน้าคอยจนดำเบิด บ่แม่นผู้เดียวแบกกับมันเจ้าของไม้เพิ่นนั่นนะ
สองคนแบบ
แม่นแบบสองคนกันจิป้าให้เจ้าของไม้แบกผู้เดียวกันแรงน้ำใจโพด เอามาคนลงรถ ช่วยกันคนลงจับคนละส่วนถิ่มลงถิ่มลงมาเด้อโดยสบายดีสบายดี
แช่
โอ้ทาง ติดแล้วบ่ไฟนี่นะ ไฟมีสามอันบ่ ไฟมีสามอันบ่ โอ้ โอ้สี่อันอีก โอ้ตัวไปเป็นชื่อมาอยู่เนาะมีสี่อันก็อ่ะ กระยามันดีขึ้นกัน ซอยพัวนี่เด้อแม่ตู้ต้นมันน้อยจะเกิดลง
เออคนน้อยแบกบ่ได้
ขึ้นจับคนละส่วนแหมจับคนละส่วน
น้อยขึ้นแบกบ่ได้
บ่ได้แบกจับคนละส่วนแล้วก็โยนลงโลด
ได้ระวังน้ำหมานะ
นี่ผู้หนึงอยู่ทางนี้ล่ะเจ้าก็ให้เมียไปอยู่ทางนั้นล่ะเพิ่นบ่ตุ ค่อยแบกมาให้ล่ะมันบ่หนักดอกคันจับสองคนนะบ่เป็นหยังดอก
มามามาเฮ้ย ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นได้อยู่บ่
บ่ได้ซ้ำ
จับผ้าจับผ้า
ขึ้นเด้อพยายามเฮ็ดเอาเด้อประตูเด้อ
โดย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 
เสียงเงินธรรมดามันคงจะไม่ได้มีปัญญาจะเก็บมาเดือนและดาวลงมาให้
ว้าย
เอาปล่อยปล่อยเออ
เออนั่นแหละซอยกันลูกผัวกับเมีย คักระบาดนี่เนาะ
โดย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  โอ้เสาก็ซื้อคักอะไร
คักหัวเฮ้ยซื้อเอาเฮ้ย ตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันแหละ
โดย
ตัวน้อยพังซับกันไป ห้าสิบลักได้ดิ จะครบบ่ครบแหละแต่ว่าเบาลีนับว่าครบแล้ว
หยุดหยุดคุยนักมาบ่ได้เฮ้ยคนน่ะ
ได้บ่ ฮะ ได้บ่ได้บ่
หนึ่งสองสาม
โอเคเก่งเก่งเก่งพี่น้องเนาะ เก่งขนาดเลย
เด้อเด้อ
เบาลีเอารถเข้ามาให้พี่ก็ได้
หนึ่งสองสาม
แล้วเวลาพังก็หามไปฟังสองคนล่ะ
นั่นสิแน่งเสือกเจอยา
แม่นบ่บ่ให้เพิ่นเบิ่งนำเด้อเวลานี้
โดยโดยโดย
แล้วก็ยับหัวพร้อมนี่นะถามเพิ่นว่าให้ยับเอาเท่าไรแล้วยับเฮ็ดเป็นทางเลยบัด
โดยโดยโดย
เพราะว่าเฮาก่อนเฮาพังหัวเด้ แต่ว่าอยากได้ดินพวกอัน แห่ทรายก่อนจังให้พังหอบ ให้พังข้างนั้นก่อนผู้ เอ้าซื้อลายพวกบ่จักนี่เพราะว่ามันมีหัวแล้วทางนั้นเนาะ เออห้าสิบแล้ว
โอ้ยบ่บ่ได้เฮ็ดดอกเนี่ยหลวงเลย
ห้าสิบลักก็อย่ามันพังที่เอามันจังแข็งแห้ง
อืม
ได้ป่ะ
ได้บ่ เอาเด้อ
เอ้ยได้ท่อพี่น้อง ลักไม่จิกไม่หังไม่อัน
ตัวนี้ล่ะ
ชาติไม่นั่นแหละ แบบว่าหามาลักไม่แก้นคู่มือลักสามสิบพันจากที่มีขายหรือบ่
โอ้โอ้เกือบ ราคาแล้ว อืม
แล้วซอยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เออที่โธ่ เบาอีกคนขึ้นถ้าเจ้าคนลงคนคนขึ้นแห้งเมื่อยกว่านี้
บ่ธรรมดาเออติ
ลองมันไหลทับเจ้าเด้อกันเจ้าคนแบบนั้นนะ
แกง แล้วนี่ปุ่น กินไปเลย
เฮ้ยพี่เอาพี่
ได้อยู่บ่ล่ะ
พี่เอาลงเอาลงทางพี่บัดนี้
เอาตัวขาวนี่ออกก่อน
คนได้อยู่ติ อ๋อเธอ
มันทุกชอบกับผม
แม่มันสิทับเจ้านี่ มันบ่ไหลก็เฮ็ดโลดเฮ็ดจะได้ก็แล้วแต่วิชาการ
คอยเด้อคอยเด้อ
เออเด้อแห้งๆเด้อ
หนึ่งสองสาม
แห้งๆเออปานนั่นแหละ
อื
จ่อเขาจ่อเขายกเบิด
ม
พี่เสรถไหน
หนึ่งสองสาม
รถจนห้องดังแก๊ดแก๊ดแก๊ดจนนังสปริงมัน หักอันหนึ่งเด้ คือบ่นักอะไรดอกสองคน
โอ้ยโยเปิดเปิดก่อน
เจ็บอ่ะ
โอ้ย
นับแม่นับเด้อ
หนึ่งสองสาม
เออเตอ แล้วหัวเก่าก็บ่เอาของเพิ่นก็เอามาดอกพี่น้องเพราะว่ามันเป็นหัวของเพิ่นเด้
หนึ่งสองสาม
เออ
ถึงที่เป็นลุงไปตัดกระยาแต่ว่าคันเฮามั่งก็คืองัวเขากินนั่นเพิ่นเลย
สองสาม
อย่างน้อยเพิ่นก็ให้อยู่เท่าใดปีจนเฒ่าจนแก่เนาะ ตัวนี้ก็สากแบตได้กันแบตโทรศัพท์ นะ แต่ว่าไผสิสากพี่น้อง ตากไว้แล้วจังสากว่า เฮ็ดได้มัน กลางคืนบ่มันจังหุ่งอันนี้
ฮะ
กลางคืนบ่มันจังหุ่ง
โดย
กลางเว้นมันหุ่งบ่
บ่หุ้งแล้วกลางเว้น อันหนึ่งกลางเว้นอันฟังมากก็บ่ได้เสียบอันนั้นนี่ มันเสียบจานมันเข้ายาก
เออแพงบ่
โดย
อืม นอนแล้วบ่คืนนี่
โอ้ยม่วนครับอาจารย์
บ่ได้ฟันเลขบ่
เย็นดีเลย
เย็นดี
โดย
นอนนอกบ่
โดย
นอนนอกแล้วผู้เฒ่าผู้แก่คือเจ้าเนาะ นอนในมันร้อนเด้ พัดลมมันแสงโซล่านะที่แรกก็ว่าสิซื้อมาอยู่แต่ว่าในเฮือนเบาหลีซื้อมามันใช้ได้แต่สองสามชั่วโมงนึงเด้คันเราตากแดดอัน
บ่ไหลเออ
มันบ่คือเฮา
เออแห้งเด้อแห้ง
มันนี่จะได้เสียบไฟใช้
โอ้ยค่ารถ
บ่ไปเลย
อย่ามันแล้วจังแปลงมัน ลงหมดก่อนเอาตัวถึงก็เด้อก็จะมันไหลใส่เจ้า
เอ้า
โอ้โธ่บ่ไกลลายเนาะ ปะนั้นข่อยยังแบกมา ก็ตัดไว้ในสวนแบกเอาแต่ในสวนเขา ตัดไว้เขากองไว้นะพี่น้องเนาะ
เออ
ย่าง สวนย่างนะครับ
เอากองไปเอากองไปขายบ่เนี่ย
แม่นเขาตัดออกจากสวนเขา เอาไว้ขายลักน้อยก็ห้าพันลักใหญ่ก็สิบพันไปจ้ะล่ะ
เออ
แต่ว่าบ่เกินลักสิบพัน มันก็พอซื้อเด้คู่มือนี่มันหายาก
เก็บกุ้งอ่ะ
เนาะบ่เฒ่า
มันไม่เห็นเขามันบุกเบิกเด้
แม่น มันหายากเด้คู่มือนี่มันพอซื้อเด้
โอ้ย อาญาพาถามว่าไปตัดเฮาลักหัวได้บ่โอ้ยผู้กว่าบ่มีปัญญาแล้วไปใช้กับเขาห่วงห้าม
พอ จักอะไรค่าควานเขาตัดอีกจักอะไรขั้นตัดน้ำมันก็โอ้ยน้ำมันก็แพง แถมค่าไม้อีก
เออแห้งๆเด้อแห้งๆเด้อ
หนึ่งสองสาม
แห้งๆเออ
อู้เก่งเก่งเก่ง
แห้งรถ
อันนี้บ่แม่นเบาลิทรมานไม่เท่าปานเด้อพี่น้องเด้อ ให้เราสู้งานว่าซั่นซะเนาะ
แห้ง
หนึ่งสองสาม
เออ
วางที่
เดี๋ยวมุด
บอกไป
อย่ามันอย่ามัน ค่อยลง บ่แม่นว่าเบาลิอันบ่อยากซอยเพิ่นดอกก็ซอยอยู่พี่น้องเอ้ยเบาลิก็แบกขึ้นแล้ว
สองสาม
แล้วก็มาก็ให้เพิ่นบางอย่างบางอย่างเฮาก็ต้องให้เพิ่นเฮ็ดเองนำหั้นนะพี่น้อง ถึงเฮาสิช่วยก็ยากแต่ว่าเฮาต้องให้เพิ่นเฮ็ดเอง ช่วยหลายนะพี่น้องเอ้ยบางเทื่อนะคนน่ะลืมว่าตัวเองทุกข์ก็มีนะ มันมีคนประเภทนั้นอยู่บางเทื่อเด้ แต่ว่าบ่แม่นลุงวันชัยเด้อ โอ้นั่งนั่งกระล่างนี่คือเย็นแท้นี่ โอ้นี่โธ่ สมแล้วได้เฮือนสูงนี่
ปัญญาบ่
แม่น ดังไผกระล่างอูดยุงก็ยังได้ โอเคพี่น้อง
เด้อแห้งเด้อ
หนึ่งสองสาม
อืม พูด แล้วจึงลงมาแปลงมันน่ะนะ
หนึ่งสองสาม เอา
ก็ลงมาเบิดแล้วจึงมาแปลงมันแล้วก็จะขับรถออก
เจ็บสองบ่อนเลยนี่เอ้ย
เจ็บสองบอลละ
เออ
โอ้เจ็บเจ็บกระทนเอาแล้วแม่ตู้เอ้ย แค่เพียงต้องการเท่านั้น คักชื่อคักเนาะ
ซื้อคักกะลี
เอารถเดียวได้ใครเอาเอารถจากคนเดียว
มาซื้อคักกะลีใหญ่
เออ
บ่มีมีมีเบี้ยวอีก
เคยเลือกเอาเว้ย มามาลงมาบัดนี้สิสัมภาษณ์นี่นะ ไปอยากน้ำแห้งแท้นี่ น้ำก็ไม่ได้กิน
พอลงนี้พอนั้นนี่นี่นี่ผัง
น้ำก็บ่มี ในรถมีน้ำอยู่แต่มันร้อนพี่น้องเอ้ยมันถึงแดดแล้วมันร้อนแล้วบ่ได้กิน
ว้าว
มันเป็นฟอง
ไปได้ปัดฟ้าปึ๊บเลย
เบิดแล้วบ่
นี่ค่อยๆที
เมื่อไหร่ยาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิดแล้ว ลงมาแปลง น้อยหนึงนะเด้อ อ้ายเจ็บหัวแฮะ
ปึ๊บมันนี้มันกับขึ้นมาอยู่แล้วบ่ขึ้นเลย
สิมาถามแล้วว่าฝันเลขบ่ได้ป่ะนี่ โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราก็คนแล้วแล้วได้นี่ โอ้สบายดีไหมสบายดี
โดยสบายดี
สบายดี
โดย
ได้คนแล้วแล้วบ่
โดย
โดย แล้วแหละยาย
โอ้เทโท เป็นได้ชื่อคักบ่
งามขน่อย
งามคักกะลีนะกูว่าโอ้โห
นี่ขน่อยเจ็บสอง
อืม
เจ๋วเลย
บนเลยนี่
อืมเจ็บก็อดเอาแล้วเนาะ
เจ็บสำนี้ขน่อยแลกกินเลยขน่อยอยากได้แหง
อยากได้ละขวดแล้วบ่
โดย
ดีใจ ดีใจแล้วเนาะมีแต่ว่านิ่งเพียกเด้อ
โดยโดยโดย
ก่อนจะฟังอิหยังกะ
เลือกจะอันนั้นก็มีอันนั้นนะเสือกข้าซื้อมาเสือกเปียก
<coughs> โอ้ย มาเฮือนละจาม โอ้ โอเคโอเค
เสือกเน่งเสือกเน่งเลยก็คุดเลย บางที่อาจจะเป็นมือแรงคุดลักนี่
คุดแบบว่าจุ้งไว้ด้านนี้ก่อนเด้อจุ้งไว้ก่อนเด้อด้านนี้
บ่
แม่นคอยบ่ท่านนั้นเพราะว่าคอยแก้นั้นนี่มามันสิยาก
แม่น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 
เพราะว่าทางมันยังเฮายังบ่ได้นั่นเด้
ให้พังท่านนี้ก่อนเนาะ
แม่น
โดยโดย ทางนี้
<coughs> โอ้ยไปอย่างนั้นนี่
ว่าพังทาง บ่นะ
จามฮะ
พังทางนี้แล้วก็ตัวนั้นเนาะ
แมน ตัวนั้นพัง
สองสองกันสองทางว่าไงยังทางหนึ่ง
แมน แมนจงไว้ทางหนึ่งตัวนี้ก็พังไว้แล้วดิพังอันนี้
โดย
พังพังไปฮอดตัวนี้
ทางฮอดนี่เนาะ โดยโดยโดย
เออ ฮอดไกลขึ้นไปหน่อยเฮ็ดมันทางโล่งเพราะฉะนั้นเช้าเวลาเพิ่นเวลารถเขาออกมันจะง่ายเวลาแก้ดินบ่แก้นั่นนี่มานะ
โดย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  โดยโดย โดย
เพราะว่าเฮายังต้องได้ใช้อุปกรณ์หลายอย่าง
แม่นเลย
เฮาก็ต้องพวกไม้พวกหยังก็ต้องได้แก้เข้ามาไกล
โดยโดย อ่
พวก
ขน้อย
า
เจาะน้ำเจาะในมาเด้
อัน ขน้อยกินข้าวครับ
ภูมิ ภูมิใจแล้วยายภูมิใจ
หมังโม
หมังโม
แล้ว
อืม
เบิดแล้วบ่หมังโมนะอยากเข้าได้นี่
นี่ ยังอยู่เลยยัง
บอกโมยังอยู่
หมังโมบ่
โดย
เลย
ก็น่อยไปซื้อเมื่อเช้าในเรือนสิบพัน
หน่วยหนึ่งบ่
โดยโดย
ไปเอาลงมากินลองเบิ่งนู่นน่ะ
เอากระตุกให้เลยเด้อ
โอ้ยอยากอยากเข้าแห้งได้นี่
กระตุกตัวใหม่ๆเลยเด้อ
อืม ตัวตัวใหม่ๆเด้อเราแบบเนาะ อันนี้รักอัน แสงโซล่าดินแล้วบ่ได้เคลียแคบๆใด ดินแล้ว คนที่ว่าดินเราแคบนะคือพิษเลย ผู้ดินแล้ว รักอันนั้นผู้ตัวนี้ก็รักเนี่ยอยากกินหมกหมูพี่น้อง
อ่าเนี่ย
เออลืมเกือบเนาะ ใจเด้อไม่เถอะ
เลย
โอ้มันนี่เพิ่นฉีดยาได้นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ตนั่งคักอหลีนี่พ่อตู้เอ้ย อันพากระจาดนี่นะไว้นั่งนะคักอหลี
ได้การเลยเนาะ
นุ่มดีนอนก็เย็นได้นี่ ช่ำเตียงอะนี่
เสียงเลยเนาะ
แมน นี่นี่มาป้าไว้นี่กินน้ำกันค่อยอยาก โอ้หน่วยใหญ่เนาะ
โดย
โอ้ตัวเดี๋ยวแป๊บนึงได้อพี่น้องได้กินมังโม่ก่อนเบาหรืออยากเข้าแห้งเข้ากันยังไม่ได้กินอยู่
กินบ่เขา
บ่กินมังโม่ก็พอ แม่น อยากเข้าแห้งกินมังโม่ลุงก่อน
เพิ่นให้
ดีเพิ่นสิปาดจะกิน
บ่วงบ่วงเอาบ่เนี่ย
บ่บ่ปาดแล้วก็กระจับกิน แม่นโอเคพี่น้องนี่ได้ละ โอ้ยโธ่พี่น้องนี่ นี่ละ
ผ้าผ้าตัวย่าซื้อมาให้ไหนย่าเอ้ยเนี่ย
ขักอยู่เนาะเข่าอยู่เนาะ
ดู ขนมขนมเพิ่นได้ใช้ขนมแพง
โอเคพอไหมพี่น้องเนาะ คอยสิบอกเจ้าไปนี่เด้อไม่เท่าพ่อเท่า นั่งลงก่อนคอยสิบอกเจ้านี่ ว่าผู้ใหญ่เพิ่นบอกมาได้นี่
โดย
นั่งลง ใช้เกิบเจ้านะ
เกือบจะถึงเฮือน
เจ้าขนมอยู่เฮือ
เอาไว้มีดนะผ้านะ
ขนมแพง
มานี้คอยสิเว้านี่ก็คือมื้อนี้นะคอยสิบอกเจ้าว่า เพิ่นซื้อเกิบมาให้ก็ให้ถือ ซื้อหม้อมาให้ก็ให้ใช้ ซื้อกระโตกมาให้ก็ให้กลาง
นี่เด้ขนมกลางเลยกระตุก
เด้ออย่าแพงเกิบ
โดย
เพิ่นซื้อมาให้แล้วให้ใช้โลดเพิ่นอยากให้เจ้าใช้ตัวใหม่
โดยโดย
เพิ่นอยากให้เจ้ามีชีวิตที่ดีขึ้น
โดย
เพิ่นบ่ได้ให้เจ้าอันนั้นใดคันสมมุติมื้อใดเกิดเจ้าขาดก็ซื้อเพิ่นซื้อมาให้ใหม่อีก เด้อเพิ่นย่านจะเหยียบน้ำแหละเพิ่นจึงซื้อให้นะ จื้อไว้ได้ฉันเพิ่นบ่ช่วยใด
โดย
คันเจ้าบ่ใช้นี่เพิ่นบ่ช่วยเพิ่นบ่ซื้ออีกซื้อมาก็บ่ได้ใช้ซื้อมาเฮ็ดหยังซื้อมาไว้เขาไว้อยู่ห้านเขาโลด
สิปะปะสิบ่
แม่นไว้อยู่ห้านเขาโลดดีกว่า เนาะจื้อไว้เด้อ
โดย มือมือนี่กึ่งเว้นขนาดก็ใช่แหละยาย
เออใส่รถ เรื่องงัวเรื่องหยังนะไปส่งเด้อคันว่าง
น้อย
โดยโดยโดย
แล้วนะ
ยังบ่ทันว่างจักหน่อยเลยยายเดี๋ยวนี้
แม่นยังบ่ว่างก็
ยังติดธุระตลอด
เดี๋ยว
จักขอบคุณละจักยามได้แหละ
เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดเบาลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปนี้เบาลี่ก็ต้องขอตัวลาพี่น้อง เดี๋ยวสิ ชวนเราหามาเฮือนมั่งซานนี่อีกจักมือใดจักมือหนึ่งก่อนโอเคพี่น้องไป ขอบคุณขอบคุณเด้อที่ติดตามรับชมพี่น้องเด้อ